พระเอกตลอดกาลรำลึก ห้าสิบเอ็ด ปีมิตร ชัยบัญชา แฟนคลับส่องเลขก้านธูปสามตัวโผล่ชัด สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ที่พิพิธภัณฑ์บัญชาอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะคะ นายรณชัยจิตวิเศษผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะคะ และนายบัญชาวาจาสุวรรณเจ้าของพิพิธภัณฑ์บัญชา พร้อมด้วยกลุ่มคนที่รักมิตร ชัยบัญชานะคะ ได้เดินทางมาร่วมกันทำพิธีเซ่นไหว้ต่อดวงวิญญาณของพระเอกตลอดกาลนะคะ มิตร ชัยบัญชานะคะ เนื่องในโอกาสครบรอบ ห้าสิบเอ็ด ปีการเสียชีวิตของมิตร ชัยบัญชา เมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม นะคะ ขณะถ่ายทำโหนบันไดเชือกจากเฮลิคอปเตอร์นะคะ เรื่องอินทรีแดงที่หาดดงตาล พัทยาใต้จังหวัดชลบุรีนะคะ โดยทุกปีนะคะ เมื่อถึงวันครบรอบการจากไปของพระเอกตลอดกาลมิตร ชัยบัญชานะคะ ที่พิพิธภัณฑ์บัญชาจะจัดกิจกรรมให้กับพระเอกในดวงใจเสมอมานะคะ ในปีนี้นะคะ นายรณชัย จิตวิเศษผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ เป็นประธานจุดธูปเทียน เซ่นไหว้นะคะ แล้วก็มีอาหารคาวหวานวางที่หน้ารูปมิตร ชัยบัญชานะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีกลุ่มคนรักมิตร ชัยบัญชานะคะ ยังได้จุดธูปเสี่ยงทายด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ เลขที่ปรากฏนะคะคือ สี่สี่หก นะคะ สี่สี่หก นะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ซึ่งบรรดาแฟนคลับของคุณมิตร ชัยบัญชาพระเอกตลอดกาลนะคะ บอกว่าเคยถูก เลขเด็ดจากการมาเซ่นไหว้คุณมิตร ชัยบัญชาครบรอบการเสียชีวิตนะคะ งวดนี้ก็เลยต้องส่องกันนะคะ สี่สี่หก นะคะ นี่เลยนะคะ เป็นเลข ธูปนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ ในงานรำลึกครบรอบ ห้าสิบเอ็ด ปีของคุณมิตร ชัยบัญชานะคะ นายบัญชาวาจาสุวรรณนะคะ เจ้าของพิพิธภัณฑ์บัญชานะคะ ได้นำรูปภาพโปสเตอร์หนังเก่าๆจำนวนมากของพระเอกตลอดกาลนะคะ คุณมิตร ชัยบัญชาที่สะสมเอาไว้ออกมาแสดงให้กับผู้ที่มาร่วมงานได้ชมและสัมผัสให้หวนกลับไปคิดถึงเมื่อครั้งพระเอกมิตร ชัยบัญชายังมีชีวิตอยู่นะคะ และยังมีเหรียญที่ระลึกรุ่นฮอตกนะคะ ซึ่งปัจจุบันหาชมได้ยาก มากนะคะ นำมาให้ชมนะคะ เคยมีคนติดต่อขอซื้อมาแล้วนะคะ แต่เขาก็ไม่ขายนะคะ เพราะว่ามีคุณมูลค่าทางจิตใจอย่างมากนะคะ จากนั้นนะคะ นายบัญชานะคะ เจ้าของพิพิธภัณฑ์ก็ได้มอบโปสเตอร์หนังของมิตร ชัยบัญชาให้กับ ท่านผู้ว่า จังหวัดพิษณุโลกเพื่อเป็นที่ระลึกนะคะ สำหรับมิตร ชัยบัญชานะคะ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะคะ ชื่อจริง พันจ่าอากาศโทพิเชษฐ์พุ่มเหมนะคะ บ้านเกิดเกิดที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงปลายปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ เป็นพระเอกภาพยนตร์ไทยในช่วงปีพศสองพันห้าร้อย ถึง ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสาม นะคะ มีผลงานโดดเด่นในช่วงปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง ถึง สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งช่วงนั้นนะคะ เป็นยุคเฟื่องฟูของวงการภาพยนตร์ สิบเอ็ด มอมอ นะคะ มีผลงานขณะนั้นนับ ได้กว่า สามร้อย เรื่องเลยนะคะ คุณมิตร ชัยบัญชานะคะ เป็นพระเอกตลอดกาลของวงการหนังไทยนะคะ ประสบอุบัติเหตุจากเฮลิคอปเตอร์นะคะ ขณะถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องอินทรีทองนะคะ ที่หาดดงตาลพัทยาใต้จังหวัดชลบุรีนะคะ เมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม นะคะ เสียชีวิตด้วยวัยเพียง สามสิบหก ปีเท่านั้นนะคะ ซึ่งทุกปีนะคะจะมีการจัด รำลึกทุกปีนะคะ ปีนี้เป็นปีที่ ห้าสิบเอ็ด แล้วนะคะ เลขธูป สี่สี่หก นะคะ แล้วก็เลขวันเดือนปีเกิด เลข อายุของคุณมิตร ชัยบัญชานี่ บรรดาคอหวยแห่ซื้อเกลี้ยงแผงเช่นเดียวกันนะคะ นี่เลยนะคะ สวัสดีค่ะ